มาช้าแต่มานะวิคตอร์ โยเคเรสกับอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเตรียมต่อสัญญาเจ้าหนูอีธานวาเนลี่และก็เตรียมยื่นซื้อกองหลังรายใหม่มอสเคล่าทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Daily นะครับอัปเดตเรื่องราวของข่าวสารกันหน่อยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็ยังโฟกัสเรื่องของซื้อขายนะ โดยเฉพาะขาเข้าเนี่ย โอ้โห แฟนอาร์เซนอลจดจ่อเลยนะครับรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยเรียกว่าเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าตามเนี่ยฮะดูของวิคตอร์ โยเคเรสนะครับมีทั้งช่วงเวลาที่บอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่กลับมาคุยกันอะไรแบบนี้โอ้โหอีลุงตุงนางสังขยาไปหมดนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยณเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้ชูเสื้อ สุดท้ายณตรงนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรครับ แต่ว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างน้อย สาม แหล่งข่าวนะครับ รายงานตรงกันว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับ Sporting Lisbon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายข่าวนะ เรื่องของโอ้โหนี่ข่าวดีเยอะนะอีธานวาเนลี่ก็ เรียบร้อยนะครับทิศทางไปในไปในทางที่ดีน่าจะต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะครับระยะยาวเลยนะครับ สี่ถึงห้า ปีนู่นเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเดินหน้านะครับซื้อนักเตะเพิ่มด้วยนะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียนทีละข่าวก็แล้วกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับ ฝากทุกคนกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราทุกข่าวเลยนะ ข่าวไหนที่คุณชอบเป็นพิเศษ พิมพ์บอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะอ่ะมาที่ข่าวที่เราคิดว่าคุณอยากจะรู้มากที่สุดเลยนะครับ ก็คือวิคตอร์ โยเคเรสครับ อันนี้ผมขออนุญาตอ้างอิงแหล่งข่าวสักหน่อยกันแล้วกันนะ เพราะว่า มันมีหลายสื่อพูดกันในหลากหลายทางนะครับ แต่ว่าแหล่งข่าวที่ผมบอกว่าน่าเชื่อถืออย่างน้อย สาม แหล่งเนี่ยนะครับ ก็ ประกาศนะครับกับเรื่องนี้เมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเรานะ คนแรกเลยแล้วกันคุณเดวิดออนสตินครับ รายงานว่าอาร์เซนอลกำลังดำเนินการปิดดีลคว้าตัววิคตอร์ โยเคเรสนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับสุดสัปดาห์นี้วันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันจันทร์ก็ ก็หรือว่าเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือวันอาทิตย์หรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้บรรลุเรื่องของ การเจรจากับ Sporting Lisbon เรียบร้อยแล้วนะครับก็คุยตกลงค่าตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะเซ็นสัญญากัน ห้า ปีกับตัวนักเตะนะครับส่วน คุณฟาบิซิโอ โรมาโนนะครับนะก็เจ้าของวลี Here we go เนี่ยนะครับก็ใช้คำว่า Here we go soon นะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ soon very soon มาแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้อัดเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับก็บอกว่า อาร์เซนอลและสปอร์ติ้งเนี่ยกำลังจะสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะเนี่ยเลือกที่จะ ยกปฏิเสธไม่รับเงินค่าชดเชย สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Sporting Lisbon ทำให้ดีลนี้เนี่ย เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะ โดยอาร์เซนอลเนี่ยจะจ่ายเงินก้อนแรกเนี่ยให้กับ Sporting Lisbon ทันที หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะครับบวก add-on อีก สิบ ล้านยูโรนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม จุดห้า ล้านยูโรนะครับเรียกว่า เจ็ดสิบสามล้านห้าแสนยูโรนะครับหรือว่าประมาณ หกสิบห้า ล้าน หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนะกับนักเตะระดับนี้นะ แล้วก็โรมาโนใช้คำว่า here we go soon นะครับแล้วก็ระบุข้อความว่าเราจะได้เห็นวิกตอร์ โยเคเรสที่เอมิเรตสเตเดียมพร้อมกับเสื้ออาร์เซนอลในมือเขาทำทุกวิธีทุกวิถีทางเพื่อย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเขาทำทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถเพื่อให้มันเกิดขึ้นนะครับนะแล้วก็อีกสื่อหนึ่งนะครับก็เป็นสื่อของอังกฤษเลยนะครับ บี บี ซี นะครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับ Sporting Lisbon และภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้โยเคเรสจะร่วมเดินทาง pre-season กับอาร์เซนอลแน่นอน โอ้โห ผมชอบ บี บี ซี สุดเลยว่ะนะครับใช้คำว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะผมยังคิดว่า สี่สิบแปด นะนะครับผมยังคิดว่าสักวันอังคารอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะวันนี้มันวันอะไรสิ โอเคเอ้ยแสดงว่าอาร์เซนอลก็ต้องเตรียมมา pre-season แล้วจริงๆด้วยนะอ่ะ มหากาพย์วิกตอร์โยเคเรสผมสรุปแบบนี้นะนะฮะหลังจากที่เรากับโยเคเรสเนี่ยมีข่าวกันประมาณสักสามเดือนนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ประธานสโมสรของ Sporting Lisbon เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเกรี้ยวกราดว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่ใช่คำว่าอาร์เซนอลแต่ว่าเขา ทีมทีมที่จะมาซื้อโยเคเรสเนี่ยยังไม่ยอมจ่ายค่าตัวโยเคเรสในราคาที่เหมาะสมนะครับมันก็เลยทำให้ดีลนี้ยากขึ้นไปอีกและผมไม่สนใจหรอกถ้าไม่ได้ตามที่ผมต้องการเนี่ยนะครับผมก็พร้อมที่จะเก็บนักเตะเอาไว้สามปีเพราะผมมีสัญญาอยู่สามปีและถึงตรงนั้นนะโยเคเลสต้องก้มหน้าขอโทษเพื่อนๆที่ทำไม่ดีไว้ที่ไม่ยอมมาซ้อมที่ทำตัวเกเรนะครับแล้วก็โยเคเลสจะต้องโดนค่าปรับด้วยนะครับนี่นี่คือสิ่งที่ประธาน Sporting Lisbon ยั่วจัดนะฮะแล้วก็สวนกลับบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปล่อยนักเตะอารวาสนะฮะก็ ดีลเนี้ยย้อนไปอีกหน่อยนึงนะครับคือทางด้านโยเคเลสเนี่ยประกาศว่าไม่อยากอยู่แล้วทีมอยากต้องการย้ายแล้วแล้วก็เคยมีสัญญาใจกันเอาไว้ว่า จะต้องปล่อยโยเคเลสในราคาที่เหมาะสมซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านยูโรนะครับซึ่ง โยเคเลสก็ก็ก็ไม่ได้ยังรักษาท่าทีอยู่นะเวลานั้นนะจนอาร์เซนอลมาติดต่อซื้อในราคาเกินหกสิบล้านยูโรนะครับแต่ว่าปรากฏว่าสโมสรเนี่ยยังไม่ยอมปล่อยตัวนะครับแล้วก็ โยเคเลสเนี่ยก็เลยหงายไพ่เอเจนต์ก็เลยหงายไพ่ว่าถ้ามีข้อเสนอเกินหกสิบล้านยูโรแล้ว สปอร์ติ้งปฏิเสธนะครับสปอร์ติ้งจะต้องจ่ายเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอเจนต์นี่แหละเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมเอเจนต์ถึงปฏิเสธค่าชดเชย สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Sporting Lisbon นะครับก็คือนี่แหละปฏิเสธเงินประมาณ หก ล้าน เจ็ด ล้านเนี่ยนะครับที่ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเคยเสนอไปนะครับแล้วก็ไม่ลงตัวกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอันนี้เป็นมุมผมวิเคราะห์แล้วนะ Sporting Lisbon เนี่ยค่อนข้างเกรี้ยวกราดกับเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถแสดง ความต้องการเจตจำนงอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวเองก็มีพูดกับนักเตะไว้อย่างหนึ่งนะครับซึ่งทีหลังก็มาพูดว่าไอ้คนที่พูดมันออกไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็อยากได้ ค่าตัวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะวิคตอร์ โยเคเรสเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่อยู่ในตลาดที่ร้อนแรงที่สุดนะครับผลงานถือว่าโหดจัดอะนะครับคล้ายๆตอนฮาแลนด์ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาแมนซิตี้เลยนะครับคือยิงแบบโหดจัดอะยิงแบบหลัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ประตูต่อฤดูกาลแบบนี้เลยนะครับซึ่งศูนย์หน้าที่มันทำได้แบบนี้เนี่ยค่าตัวก็ไม่แปลกหรอกครับที่ Sporting Lisbon เนี่ยเขาจะหมายมั่นปั้นมือว่าควรจะได้สักร้อยล้านยูโรนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายเรื่องเงื่อนไขต่างๆนานานะครับมันก็ทำให้มันเดินไปไม่ถึงนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยถึงขั้นมีข่าวลือว่าจะงัดหลักฐานงัดกฎหมายมาใช้กับเรื่องนี้นะครับว่าเฮ้ยกูยูโกงค่าตัวเกินไปมันมีสัญญานี่นั่นนู่นอยู่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้าย เมื่อวานนี้เลยเนี่ยการเจรจาก็กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลงตัวนะครับที่เรทค่าตัว เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะครับก็เป็น หกสิบสามจุดห้า เงินสดนะครับแล้วก็อีก สิบ ล้านเป็น add-on นะก็ถือว่าเป็นมหากาพย์อันยาวนานนะครับแต่สุดท้ายจบลงได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับ จะจบลงได้ด้วยดีก็ต่อเมื่อวิคตอร์ โยเคเรสนะครับสวมเสื้ออาร์เซนอลแล้วนั่นเองนะครับชูแบบนี้เลยนะครับหรือว่าสวมใส่อยู่ในตัวเลยนะครับแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรนั่นเองนะแต่ผมเชื่อว่าจากที่ตามมาเนี่ยใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันใกล้แล้วจริงๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับอ่ะผม บี บี ซี เขาบอก ยี่สิบสี่ ผมให้ สี่สิบแปด แล้วกันไม่เกินวันพุธนี้นะครับเราจะได้เห็นความชัดเจนเรื่องนี้เราจะได้เห็นหน้าวิคตอร์ โยเคเรสที่ลอนดอนในมุมมองผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับนี่คือดีลของโยเคเรสแล้วมันเชื่อมโยงกับดีลของมาดูเอนเก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตมาดูเอนเก้นะครับแล้วเดี๋ยวผมมีมีมุมที่อยากเล่ามาดูเอนเก้เพิ่มนิดนึงนะครับ อัปเดตล่าสุดทางด้านโนนี่มาดูเอนเก้ครับบินจากอเมริกานะครับหลังจากคว้าแชมป์จะบอกว่าคว้าแชมป์ได้ไหมอ่ะไม่ไม่มีชื่อตัวจริงไม่มีชื่อตัวสำรองกับเชลซีเลยอ่ะ <laughs> แต่เชลซีได้แชมป์นะนะครับ มาดูเอนเก้กำลังจะบินกลับมาลอนดอนครับเพื่อตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลครับแล้วก็มีกำหนดตรวจร่างกายกันในวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศในช่วงกลางสัปดาห์นี้เลยนะครับคือที่ผมบอกว่ามันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับมาดูเอเก้กับดิววิคตอร์โยเคเรสเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ จริงๆ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะปิดดิลโยเคเรส หมายมั่นปั้นมือที่จะปิดดิลโยเคเรสครับ กะว่าจะประกาศโยเคเรส here we go แบบได้ตัวโยเคเรสถ่ายลงถ่ายรูปนี่นั่นนู่น จริงๆข่าวมัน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 ออกมาที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามีบอกแล้วด้วยซ้ำไปว่า รายสัปดาห์ได้เท่าไหร่จะสวมเสื้อหมายเลขอะไรอ่ะนะครับตั้งแต่ สิ่งนี้มันถูกดีลตั้งแต่เมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับและสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงอาร์เซนอลวางแผนไว้ว่าจะประกาศโยเคเรสวันนั้นนะครับและพอประกาศโยเคเรสเสร็จปั๊บเขาจะประกาศมาดูเอนเก้ต่อเลยนะครับเพื่อจะได้แบบไปลุย pre-season กันแล้วจะได้แบบเนื้อออกไหมการตลาดอ่ะมันก็จะแบบโหเปิดตัวรัวๆเลยซูบีเมนดี้นอกาเกปาโยเคเลสคนที่คนที่แฟนบอลรอมากที่สุด แล้วก็มีมาดูเอนเก้อีกโอ้โหมันจะทำให้ตลาดมันคึกคักมากมันจะทำให้แบบกระแสมันจะกระพือมากนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นตามแผนนะครับโยเคเลสดันดิวกับ Sporting Lisbon ไม่ลงตัวนะเวลานั้นนะนะครับก็เลยทำให้มัน delay ออกมา มันก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ มันก็เลยทำให้เกิดกระแสแฮชแท็กแบบไม่เอามาดูเอนเก้นะครับก็เลยทำให้ดิวนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับผมก็เลยอยากจะเรียกว่าสะท้อนแล้วก็เอ่อเรียกว่ายังไงดีรายงานผลที่ผมไปตามเผือกมานะครับว่าเอ๊ะทำไมคนไม่ชอบมาดูเอเก้นะครับมีอยู่ สาม เรื่องนี่ครับที่เขาไม่ชอบนะครับก็คือ หนึ่ง ที่ผมไปตามมามากที่สุดเลยนะนะครับเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบนักเตะมากที่สุดนะมีแต่มีคนไม่ชอบนะนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือ ทำไมมาดูเอเก้ก่อนนะครับทำไมนะครับเพราะว่าจริงอยากได้กองหน้ามึงต้องซื้อกองหน้าก่อนสิเหมือนผมใช้คำว่า timing มันไม่เหมาะนะครับคือมันเรื่อง มันไม่มันไม่เหมาะจังหวะมันไม่ดีนะครับคือถ้าถ้าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนกันนิดเดียวเลยเป็นไปตามแผนของอาร์เซนอลคือได้โยเคเลสก่อนแล้วเปิดตัวมาดูเอเก้ต่อเลยอันเนี้ยผมว่ามันจะ feel full มากมันจะแบบความรู้สึกมันจะ ว้าวอะไรเงี้ยกูลุ้นแชมป์แล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมันเปลี่ยนมันปรับกันนิดเดียวนะครับกลายเป็นโนนี่มาดูเอเก้โดนประกาศ here we go ก่อนนะครับผู้คนก็เลยไม่ค่อยพอใจการตัดสินใจนี้ของสโมสรสักเท่าไหร่นะครับนะก็เลยเป็นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็สองก็คือเรื่องของจำนวนเงินนะครับห้าสิบสองล้านปอนด์เยอะมากนะครับแพงมากในสายตาใครหลายคนนะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่าเขาเป็นนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษนะนะครับความเป็นทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะครับมันอาจจะเพิ่มมูลค่าหรือเปล่านะครับมันก็เลยทำให้ ตัวของแฟนบอลเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าทำไมซื้อแพงจังเขาประเมินกันว่าโหมัน มันเป็นของที่เชลซีไม่ใช้เนี่ยอย่างเกมนัดชิงไม่มีชื่อเลยเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องไปซื้อเพื่อให้เขาได้เรื่องของเงินกำไรไปอีกอะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้คนไม่พอใจแล้วก็อันสุดท้ายก็คือคนไม่ค่อยเชื่อมั่นว่ามาดูเอเก้จะมา ช่วยยกระดับอะไรอาร์เซนอลได้นะครับเพราะว่ากระทั่งเชลซียังไม่มีพื้นที่ให้ลงเลยนะครับแล้วมาอาร์เซนอลจะจะมาเป็นตัวสำรองหรืออะไรแบบนี้หรือยังไงซื้อสำรองแล้วกับห้าสิบล้านเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นเองนะแต่ว่ามาแล้วก็ยินดีต้อนรับครับนะฮะมาอยู่กันไปมาสู้กันไปนะครับมาไล่ล่าความสำเร็จไปด้วยกันนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปอัปเดตข่าวกันต่อนะครับแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนกันหน่อยครับคลิปนี้สนับสนุนนี่ครับไข่กรูมมิ่งครับสนับสนุนโดยไข่กรูมมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายอเนกประสงค์นี่นี่นะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของผมเอามือจับได้เลยนะเพราะมีเทคโนโลยี SafeTech ไม่บาดแน่นอนไม่ทำให้น้องชายเราระคายเคืองนะครับทำให้แต่น้องชายเราสะอาดสะอ้านสบายตาไม่มีขนรกรุงรังนะครับนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะครับนะก็สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าดูแลกันได้แล้วก็ล้างน้ำได้นะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของ ใบมีดที่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะไอ้ตรงนี้มันเปิดมันถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจนะตอนนี้เขามีสามสีนะสีดำสีเบจแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับและพิเศษนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับโปรกลางเดือนนะฮะก็ใครที่สนใจครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะตั้งแต่เที่ยงคืนถึงบ่ายสองเท่านั้นนะครับนะฮะลดใหญ่มากครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับนะก็ไปจับไปจองกันได้นะครับและน้องใหม่ครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาครับนะฮะไข่คลีนเซอร์ครับทำให้น้องชายคุณสะอาดล้ำลึกใช้ได้ทุกวันมั่นใจนะครับทำให้น้องชายของเราสะอาดสะอ้านเพราะมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอมสดชื่นนะครับแน่นอนครับนะฮะบางทีเตะบงเตะบอลเนี่ยนะครับใครชอบเตะบอลเนี่ยผมแนะนำนี้เลยนะสีฟ้านะตัวนี้นี่จะเย็นเย็น sport sport หน่อยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ warm warm relax นะครับนะใครที่ชอบกลิ่นไหนก็ลองไปเรียกว่าลองใช้กันดูได้นะครับสองแบงค์แดงมีทอนนะครับสองแบงค์แดงมีทอนสำหรับไข่ cleansing นั่นเองนะครับไปอัปเดตข่าวกันต่อเลยดีกว่านะครับอาร์เซนอลครับโดยคุณอันเดรสแบต้าครับกำลังเตรียมที่จะโละผู้เล่นหลายคนเลยนะครับก็อันเดรสแบต้าครับกำลังผ่องถ่ายผู้เล่นตัวสำรองหลายคนออกจากทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลครับนอกจากเลอันโดร ทรอสซาร์ที่กำลังจะย้ายออกจากทีมนะครับก็มีหลายทีมสนใจนะก่อนหน้านี้ก็มีเฟเนบาเช่ล่าสุดมีบาเยิร์นมิวนิกสนใจเพิ่มอีกทีมด้วยนะครับริดเนียลสันครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีโอกาสจะต้องแยกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับโหเดอะเวอร์น้องรักผมนะฮะมีชื่อด้วยนะยักคุบคิวิออนะครับกองหลังที่แม่อุตส่าห์ชนะใจพี่แล้วเชียวนะฮะน้องรักของพี่นะครับก็มีข่าวว่ายาคุบคิวิออจะถูกโละทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้อย่างน้อยสามคนแล้วนะก็คือทอสซาริเนลสันแล้วก็ ยาคุบคิวิออไม่นับพี่ไปก่อนหน้านี้จอร์จินโยโทมัสปาเต คิเรนเทียนี่นะครับอันนี้ไปเรียบร้อยละนะครับนะอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันนะมันก็มีเข้ามีออกเป็นเรื่องธรรมดาของโลกฟุตบอลนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งรายครับที่อาร์เซนอลเตรียมจะต่อสัญญาครับนั่นก็คืออีธานวาเนลี่ครับก็อาร์เซนอลเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการกับอีธานวาเนลี่ครับโดยจะเป็นสัญญาระยะยาวนู่นเลยครับห้าปีนะครับพร้อมออปชั่นขยายไปอีกหนึ่งปีนะครับความชัดเจนก็มีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับรายงานว่าอีกไม่เกินเนี่ยภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะได้เห็นภาพเซ็นสัญญากันนะครับ เเรื่องนี้โรมาโน่ก็ออกมา ออกมายืนยันอีกเสียงด้วยนะบอกว่าอาร์เซนอลใกล้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับวานเนลี่แล้วนะครับหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับปิดท้ายด้วยข่าวเสริมทัพอีกหนึ่งตัวนะครับอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอรอบสองกับทางด้านบาเลนเซียนะครับอยากจะได้คริสเตียนมอสเคล่าครับนะฮะประกันหลังอายุแค่ประมาณยี่สิบปีเองนะครับก่อนหน้านี้เสนอไปสิบสี่ล้านยูโรนะครับบาเลนเซียปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยบาเลนเซียบอกว่าอยากได้ต้องเอามานุ่น ระดับยี่สิบล้านนุ่นนะครับแต่ว่าเงื่อนไขส่วนตัวนักเตะกับอาร์เซนอลเนี่ยบรรลุข้อตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวที่ผมบอกนะเวลาจะย้ายทีมเนี่ยเขาต้องสอบถามที่นักเตะด้วยว่าอยากมาเปล่าอะไรเงี้ยเอาแผนมาให้คุยอะไรเงี้ยนะครับพอเรียบร้อยแล้วค่อยไปคุยกับต้นสังกัดเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เชื่อว่าทั้งอาร์เซนอลและบาเลนเซียน่าจะตกลงได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับก็ถ้าคือผมฟังและก็อ่านบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าบ่อยๆนะเขาพยายามอยากจะให้นักเตะใหม่เนี่ยได้มาลุย pre-season กับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับเพื่อจะได้กลมเกลียวกันได้เร็วๆนะครับเพื่อที่จะได้แบบเอ่อเหมือนกับว่าจะได้ปรับตัวเข้ากับทีมได้แบบไม่เสียเวลานะครับเพราะผมก็เลยคิดว่าผมเห็นด้วยที่มอสเคราหรือว่าแม้กระทั่งโยเคเลสเนี่ยน่าจะจบภายในสัปดาห์นี้ไม่เกินสัปดาห์หน้าเพื่อที่จะมาลุย pre-season กับทีมด้วยนั่นเองแล้วช่วง pre-season ผมเชื่อว่าช่วงนั้นน่ะจะโฟกัสเรื่องเรื่องการแบบ เตรียมทีมนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะเหมือนเป็น เป็นเป็นกึ่งกึ่งพักร้อนด้วยนะครับมาเรียกว่ามาเรียกเรตติ้งมา สร้างมาทำการตลาดกับกับนักกับแฟนบอลชาวเอเชียอะไรแบบนี้นะครับโดยที่อาร์เซนอลจะมาทั้งฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะครับในช่วง pre-season นี้นั่นเองครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ